สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงชื่อของนักมวยปล้ำที่เป็นระดับท็อป มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมแบบเอาเรื่องเนี่ย ชื่อของ Triple H ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ โดยพี่ลูกเขยก็ได้ประกาศอำลาสังเวียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บทบาทณปัจจุบันคือการดำรงตำแหน่งเป็นหัวเรือใหญ่ฝ่ายครีเอทีฟที่กำลังสรรสร้างผลงานทางหน้าจอได้แบบถูกอกถูกใจแฟนมวยปล้ำกันแบบสุดๆ ย้อนกลับไปในสมัยที่ขึ้นปล้ำเนี่ย พี่ลูกเขยคือนักมวยปล้ำที่ฝากผลงานดีๆเอาไว้มากมาย ผ่านการไฟกับคู่ต่อสู้เดือดๆมาไม่น้อย ซึ่งกับคู่ต่อสู้บางรายเนี่ยก็มีทั้งแมตช์ที่ยอดเยี่ยมร่วมกัน มีการเปิดศึกที่เข้มข้นและยาวนาน จนเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลเลยล่ะครับ โดยนักมวยปล้ำที่เข้าข่ายเหล่านั้นจะมีใครบ้าง ไปไล่เรียงดูกันทีละคนเลยครับ และนี่คือนักมวยปล้ำที่เป็นคู่รักคู่แค้นตลอดกาลของ Triple H Randy Orton ย้อนกลับไปในช่วงต้นของยุค Ruthless Aggression ซึ่งเป็นช่วงที่ Triple H ครองความยิ่งใหญ่จากการเป็นแชมป์ World Heavyweight เนี่ย พี่ลูกเขยได้ร่วมมือกับ Ric Flair ก่อตั้งแก๊ง Evolution ขึ้นมานะครับ โดยสมาชิกอีกสองคนของแก๊งนี้เนี่ยคือซุปตาหน้าใหม่รุ่นใหม่และมาแรงที่น่าจับตามองทั้งคู่เลยนะครับ คนหนึ่งก็คือ Batista ส่วนอีกคนคือซุปตารุ่นสองของวงตระกูลอย่าง Randy Orton ภายใต้การดูแลของนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่อย่างพี่ลูกเขยและรุ่นเก่าอย่างป๋าแฟร์เนี่ยทั้งพี่แย้พี่ต้าก็เติบโตและก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งมันก็เร็วกว่าที่พี่ลูกเขยคาดเอาไว้ด้วย เมื่อพี่แย้ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ World Heavyweight ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ในศึกซัมเมอร์สแลมเฉยเลยครับ ส่งผลให้ในศึก RAW คืนถัดมาเนี่ย พี่ลูกเขยที่เกิดอาการเดียนรับไม่ได้ ก็สั่งให้บรรดาสมาชิกที่เหลือในแก๊งเนี่ยรวมกันมอบสาบาทาให้พี่แย้อย่างเมามัน จากที่เคยเป็นน้องรัก พอเกิดเหตุการณ์หักหลังขึ้นมาเนี่ย พี่ลูกเขยและพี่แย้ก็หันมาเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันทันที มีทั้งการเปิดศึกแบบตัวต่อตัว หรือเป็นแบบสมัครพรรคพวกก็มีเช่นกัน คือตอนที่แก๊ง ดี เอ็กซ์ ปะทะกับทีม Red อาร์ เค โอ นะครับ โดยจุดพีคที่สุดสำหรับการฟัดกันของทั้งคู่เนี่ย ก็น่าจะเป็นการเจอกันในแมตช์คู่เอกของ WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับ ที่จบลงด้วยชัยชนะของพี่ลูกเขยแบบขัดใจแฟนมวยปล้ำนิดนึง Stone Cold Steve Austin หนึ่งในคู่กัดที่เจอกันเมื่อไหร่ก็เดือดเมื่อนั้นในยุค Attitude เนี่ย ก็คือการไฟกันระหว่าง Triple H กับ Stone Cold Steve Austin เนี่ยแหละครับ โดยถ้าเริ่มนับจากช่วงที่พี่ลูกเขยอยู่ในฐานะของนักมวยปล้ำระดับสูงเนี่ย การเจอกันแบบตัวต่อตัวครั้งแรกในศึกใหญ่ระหว่างทั้งคู่ เกิดขึ้นในศึก Mayhem in Manchester เมื่อปี เก้าสิบแปด นะครับ แบบมีแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ เป็นเดิมพันด้วย ผลปรากฏว่า Stone Cold เป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ อีกเหตุการณ์ที่อยากจะมายกตัวอย่างก็คือการเจอกันในศึก No Mercy ปี เก้าสิบเก้า แต่รอบนี้สลับฝั่งกันนะครับ ตรงที่พี่ลูกเขยเป็นแชมป์ ส่วน Stone Cold เนี่ยเป็นผู้ท้าชิง ผลปรากฏว่าพี่ลูกเขยเป็นฝ่ายป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ การไฟกันอีกแมตช์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ย คือการเจอกันในศึก No Way Out สองพันหนึ่ง ภายใต้กติกา Three State of Hell ที่ทั้งเมามันและโคตรเดือด โดยหลังจากตีกันมานานเนี่ย ทั้งสองคนก็หันมาจับคู่แท็กทีมกันในนาม Two Man Power Trip Batista Batista ก็เหมือนกับ Randy Orton ในข้อเมื่อกี้นี้นะครับ คือเป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊ง Evolution ร่วมกันมาก่อน ก่อนจะมาแตกหักกันภายหลัง โดยหลังจากที่พี่แย้ถูกอัปเปเหี่ยวจากแก๊งไปแล้วเนี่ย ก็ถึงคิวพี่ต้าบ้างนะครับ ที่เริ่มผิดใจกับ Triple H เพราะเข็มขัดแชมป์ World Heavyweight ต่อมาพี่ต้าก็ค่อยๆเก็บชัยชนะครั้งสำคัญได้เรื่อยๆ และในที่สุดก็กลายเป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble สองพันห้า โดยเมื่อถึงเวลาต้องเลือกว่าจะชิงแชมป์เส้นใดเนี่ย พี่ต้าก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยครับ เมื่อเลือกไฟกับพี่ลูกเขยอย่างไม่ลังเลเลยทีเดียว ทั้งสองคนต้องไฟกันในแมตช์คู่เอกของ WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แบบมีแชมป์ World Heavyweight เป็นเดิมพัน ผลการปล้ำปรากฏว่าพี่ต้าเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ จากนั้นทั้งคู่ก็มีรีแมตช์กันอีกสองครั้ง หนึ่งในนั้นคือแมตช์ Hell in a Cell ในศึกเบลเจียน ซึ่งทั้งสองแมตช์ก็จบลงด้วยชัยชนะของพี่ต้าทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นวันเวลาก็ผ่านไป สิบสี่ ปี ทั้งคู่ก็ได้กลับมาล้างตากันอีกครั้งใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบห้า ซึ่งเป็นแมตช์ที่พี่ลูกเขยเอาชนะพี่ต้าได้เป็นครั้งแรก และมันยังเป็นแมตช์ retire ของพี่ต้ากับบทบาทนักมวยปล้ำอาชีพด้วยครับ The Undertaker ถ้าว่ากันถึงแมตช์แรกที่ The Undertaker กับ Triple H ได้ไฟกันแบบตัวต่อตัวในศึกใหญ่เนี่ย ก็คือการเจอกันใน WrestleMania ครั้งที่ สิบเจ็ด ซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของ The Undertaker ในมาดสิงห์มอเตอร์ไซค์นะครับ โดยหลังจากนั้น สิบ ปีเนี่ย ทั้งคู่ก็วนกลับมาเจอกันใน WrestleMania ครั้งหนึ่ง โดยผลการปล้ำก็จบลงด้วยชัยชนะของ The Undertaker เช่นเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่แมตช์จบลงต้องบอกว่าต่างกันเลยครับ เมื่อผู้แพ้อย่างพี่ลูกเขยเนี่ยสามารถเดินกลับได้ด้วยตัวเอง ขณะที่ผู้ชนะอย่าง The Undertaker กลับถูกหามออกจากสนาม ยืนเองแทบจะไม่ได้ หมดสภาพกันเลยทีเดียว ทั้งสองคนจัดรีแมตช์แก้ตัวในครั้งใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบแปด ปีถัดมานะครับ ภายใต้กติกา Hell in a Cell พร้อมคำโปรยที่ใช้ว่า End of an Era โดยมี Shawn Michaels ทำหน้าที่เป็นกรรมการพิเศษใส่ไข่ด้วย นี่คือแมตช์ที่ทั้งเมามัน ดราม่าลุ้นระทึกงงงวย คือหลากหลายอารมณ์ปนเปกันมากๆ เมื่อกรรมการพิเศษอย่างปาชอนเนี่ย ดันแจก Sweet Chin Music ให้ The Undertaker เต็มๆ โดยมีพี่ลูกเขยจับมาใส่ Pedigree เป็นคอมโบต่อเนื่อง แต่ The Undertaker ก็ยังยกไหล่ได้ทัน ชนิดที่ทำเอาแฟนมวยปล้ำเนี่ยหายใจหายคอไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว ท้ายที่สุดนะครับ ก็ยังเป็นอีกครั้งที่ The Undertaker ยังสามารถเอาชนะพี่ลูกเขยไปได้ใน WrestleMania เมื่อได้จังหวะจับมาใส่ Tombstone Piledriver ปิดบัญชีเป็นผู้ชนะไป โดยหลังจากที่แมตช์จบลงไปแล้วเนี่ย ตำนานทั้งสามรายก็ช่วยกันพยุงกันและกัน เป็นซีนปิดฉากยุคสมัยที่น่าประทับใจสุดๆไปเลยครับ Mick Foley หนึ่งในนักมวยปล้ำที่เรียกได้ว่า Triple H ควรจะต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้เนี่ย เพราะว่ามีส่วนสำคัญมากในการรับบทเป็นบันได เพื่อยกระดับให้พี่ลูกเขยแจ้งเกิดในฐานะนักมวยปล้ำชั้นนำได้สำเร็จเนี่ย ก็คือ Mick Foley เนี่ยแหละครับ โดย Mick Foley หรือว่าแมนคายก็รับบทป่าดันให้พี่ลูกเขยตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ King of the Ring ปี เก้าสิบเจ็ด โดยเป็นฝ่ายแพ้ไปในรอบชิงชนะเลิศ และยังมีการเปิดศึกหลังจากนั้นตามมาอีก นั่นคือแมตช์กรงเหล็กในศึกซัมเมอร์สแลมปีเดียวกัน ต่อมาทั้งคู่ก็กลับมาเปิดศึกกันอีกครั้งในช่วงกลางปี เก้าสิบเก้า ซึ่งการคว้าแชมป์ WWE สมัยแรกของพี่ลูกเขยเนี่ยก็มาจากการเอาชนะแมนคายเนี่ยแหละครับ จากนั้นทั้งสองคนก็ซัดกันเรื่อยมาจนถึงต้นปี สองพัน เพื่อความโหดมันฮาที่มากกว่าเดิม Mick Foley จึงขึ้นปล้ำภายใต้กิมมิคแคคตัสแจ็ค ซึ่งชื่อนี้รับประกันได้เลยว่ามีเลือดแน่นอน โดยคราวนี้ต้องเจอกันในศึก Royal Rumble ภายใต้กติกา Street Fight และยังมีแมตช์ Hell in a Cell ในศึก No Way Out ตามมาอีกนะครับ ทั้งโหดทั้งเดือดอย่างที่คาดนั่นแหละ โดยผลการปล้ำทั้งสองแมตช์แชมป์ WWE ณเวลานั้นอย่างพี่ลูกเขยเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับ Shawn Michaels ในบางครั้งเนี่ยเพื่อนที่ดีที่สุดกับศัตรูที่ดีที่สุดก็ดันเป็นคนคนเดียวกันซะงั้น โดย Triple H กับชอนมิชชัยไมเคิลเป็นเพื่อนซี้ที่รักกันดูดดื่มมาตั้งแต่สมัยแก๊ง The Kliq นู่นเลยนะครับ ต่อเนื่องมายันตั้งแก๊ง D-Generation X ร่วมกัน และเมื่อป๋าชอน return กลับมาจากอาการบาดเจ็บเมื่อปี สองพันสอง พี่ลูกเขยก็จัดการต้อนรับให้อย่างอบอุ่นเลยครับ โดยการหักหลังทันทีนำมาสู่การเปิดศึกที่เป็นมหากาพย์ยาวนานระหว่างทั้งคู่ในเวลาต่อมา การเจอกันเริ่มตั้งแต่ศึก Summer Slam สองพันสอง ภายใต้กติกา Non Sanction Match ที่จบลงด้วยชัยชนะป๋าชอน จากนั้นป๋าชอนก็เอาชนะได้อีก กระชากแชมป์ World Heavyweight จากพี่ลูกเขยมาได้ในแมตช์ Elimination Chamber ที่เกิดขึ้นในศึก Survivor Series ปีเดียวกัน จากนั้นทั้งสองคนก็ไฟกันเรื่อยมา ชนิดไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยเมื่อยล้ากันเลย หนึ่งในการเจอกันคือแมตช์โคตรเดือดอย่าง Hell in a Cell ที่ไม่ต้องบอกก็น่าจะพอเดากันได้นะครับว่าละเลงเลือดกันเละ โดยปัจจุบันเพื่อนซี้คู่นี้เนี่ยก็ร่วมกันบริหาร WWE ยุคใหม่อย่างขยันขันแข็งเลยละครับ The Rock เรื่องราวความบาดหมางระหว่าง Triple H กับ The Rock ถือเป็นตัวอย่างชั้นดีเลยนะครับสำหรับเคสของนักมวยปล้ำที่เติบโตมาด้วยกัน แบบที่ผ่านการไฟกันมาตั้งแต่ระดับล่าง คือตีกันไป ต่างคนก็ต่างสะสมชั่วโมงบินสร้างชื่อเสียงของตัวเองไปด้วย จนก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับสูงพร้อมๆกัน โดยแมตช์ปิดฉากความบาดหมางสำหรับการชิงแชมป์อินเตอร์ ระหว่างทั้งคู่ตอนที่พุ่งขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยก็คือแมตช์ไต่บันไดสุดมันที่เกิดขึ้นในศึกซัมเมอร์สแลมปี เก้าสิบแปด โดยผลการปล้ำจบลงด้วยชัยชนะของพี่ลูกเขยนะครับ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็สร้างชื่อจนก้าวขึ้นมาเป็นนักมวยปล้ำแถวหน้าของสมาคม จากที่ตีกันเพื่อแย่งแชมป์อินเตอร์ ก็เปลี่ยนมาเป็นแชมป์ WWE แทนนะครับ ไล่มาตั้งแต่ช่วงปลายปี เก้าแปด ปี เก้าเก้า ปี สองพัน ยัน สองพันหนึ่ง เจอกันแบบเดี่ยวบ้างหลายเส้าบ้าง ทั้งในแมตช์ธรรมดาหรือกติกาพิเศษก็มีหมด จากกรงเหล็กใจควิดไอรอนแมนแมตช์มากันแบบครบๆ แต่ละคนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นแชมป์หลายสมัยเลยครับ ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ปรับตลอดกาลของวงการมวยปล้ำที่คลาสสิกจริงๆ และนี่คือนักมวยปล้ำที่เป็นคู่รักคู่แค้นตลอดกาลของ Triple H มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ขาดตกนักมวยปล้ำคนไหนไป ที่คิดว่ายังเป็นคู่ต่อสู้ที่เป็นภาพจำของพี่ลูกเขยอีกเนี่ยคอมเมนต์มาเพิ่มเติมให้ได้นะครับ หรือมีความทรงจำเกี่ยวกับบรรดาคู่ต่อสู้ของพี่ลูกเขยที่เอ่ยมายังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เช่นกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ